หากจะพูดถึงนิยามของคำว่ากันดั้มนะผมในแต่ละแฟรนไชส์นี้ความจำกัดความมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งคำว่ากันดั้มในความหมายทั่วไปนะครับผมนั่นก็คือ mobile suit ที่มีประสิทธิภาพสูง และมันนั้นก็ไม่ได้ผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก มันเป็น mobile suit ที่ออกแบบมาเพื่อทำภารกิจพิเศษและมีเฉพาะตัว mobile suit ที่มีประสิทธิภาพสูงเหล่านี้นั้น ก็จะเป็น mobile suit นะครับผมที่คู่ควรกับเหล่าตัวเอกในแต่ละภาคนั่นเอง แต่ว่าก็จะมีอยู่กันดั้มตัวหนึ่งนะครับผมที่พูดได้เลยว่าเป็นกันดั้มตัวเอกที่ดวงซวยที่สุดในประวัติศาสตร์และมีชะตากรรมอนาถที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะจุดเริ่มต้นในความพังของพี่แกนะมันก็มาตั้งแต่ตอนแรกเลย ใช่แล้วครับผมกันดั้มที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ เอ็กซ์ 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 จี ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลยู Wing Gundam แล้วนี่มาดูกันชิว่าทำไม Wing Gundam นะผมถึงได้ถูกขนานนามว่าเป็นตัวเอกนะผมที่มีชะตากรรมอนาถที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ โดยเนื้อหาในกันดั้มวิงนะครับผมมันนั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ มันจะเริ่มต้นจากเรื่องราวของความขัดแย้งระหว่างชาวอาณานิคมอวกาศกับโลก โดยฝ่ายโลกนะผมได้ส่งหน่วยพิเศษคล้ายกับไททานนะครับผมที่เรียกว่าออสเข้ามาทำการปราบปรามอาณานิคม โดยในกันดั้มวิงเนี่ยผมอาณานิคมในอวกาศยังไม่ได้ทำสงครามแบบเต็มรูปแบบนะครับผมแต่พวกเขานั้นได้วางแผน Operation Meteor ที่ทำการส่งกันดั้มห้าเครื่องพร้อมกับนักบินลงมายังโลก ภายใต้รูปลักษณ์ของดาวตกเพื่อก่อวินาศกรรมนั่นเอง โดย Wing Gundam นะครับผมที่เป็นเครื่องของตัวเอกนั้นจะถูกเรียกว่ากันดั้มหมายเลขหนึ่งก็เข้าร่วมในปฏิบัติการนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะเป็นโชคดีปนโชคร้ายหน่อยนะครับผมที่ว่าภายใต้รูปลักษณ์ของดาวตกที่มันไม่ได้บรรจุกันดั้มเอาไว้นี่นะมันไม่ได้พังในชั้นบรรยากาศนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันพังในชั้นบรรยากาศตั้งแต่แรกนี่มันอาจจะมีชะตากรรมที่ดีกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็เป็นได้นะโดยนักบินของ Wing Gundam คนนี้ผมนั่นคือทางฮีโร่ยุยนักบินผู้ไม่ธรรมดา และเขานะผมจะได้มีฉายาว่าจอมทัพเสื้อกล้ามอีกด้วย โดยในช่วงแรกของกันดั้มวิงนะครับผมกันดั้มห้าเครื่องที่ได้ถูกส่งมาใน Operation Meteor นี้นั้น มันนั้นได้เปรียบ mobile suit ของทางสหพันธ์นะครับผมด้านสมรรถนะนั่นเอง เพราะว่ามันนั้นเพราะว่ามันนั้นทำมาจากโลหะไทเทเนียมอลลอย และ mobile suit ในช่วงแรกของกันดั้มวิงนะผมแทบจะไม่สะเทือนเกาะของกันดั้มเลยก็ว่าได้ โดยวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับผมฮีโร่ได้การขับ Wing Gundam เข้าสู่โลกได้ปะทะเข้ากับหน่วยลาดตระเวนของทางออสในชั้นบรรยากาศนั่นเอง ซึ่งทางฮีโร่นะผมก็ได้ทำการกำจัด mobile suit ชั้นแอร์เลสนะครับผมของทางออสได้อย่างง่ายดายซึ่งตอนนั้นฮีโร่ยืนเนี่ยผมก็กำลังเยาะเย้ยออสเลยว่าออสนั้นอ่อนแอแต่แล้วนะครับผมเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะว่าหน่วยลาดตระเวนของทางออสนะครับผมนำโดยเซธเมอร์ฟิสบุรุษสวมหน้ากากประจำภาคนี้นั่นเองและซึ่งเซธนะผมไม่เห็นฮีโร่ยืนทำการกำจัดแอร์เลสเขานะผมจะได้ทำการขับ mobile suit ลีโอนะครับผมซึ่ง mobile suit ลีโอนี้มันเป็น mobile suit ที่เหมาะสำหรับภาคพื้นดินนะครับผมแต่ว่าเขานั้นจะทำการใช้ลีโอในการต่อสู้ในชั้นบรรยากาศเซธเมอร์ฟิสนะผมได้ทำการใช้ลีโอแล้วผมทำการพุ่งเข้าโจมตีใส่ทาง Wing Gundam ทางฮีโร่นะครับด้วยการบินแบบกามิกาเซ่พุ่งชน Wing Gundam แล้วจนตกทะเลไปเลยและเซธเมอร์ฟิสนะผมก็ยังทำการหลบหนีออกจากหุ่นลีโออย่างเท่ๆสไตล์คล้ายกับชาอัสนาเบิลเลยก็ว่าได้ ส่วน Wing Gundam นะผมที่มันตกทะเลไปนี้เท่ากับว่า Wing Gundam นะผมมันนั้นพังตั้งแต่ สิบ นาทีแรกของเรื่องเลยนะคว้าตำแหน่งกันดั้มนะผมที่พังเร็วที่สุดไปโดยปริยาย ซึ่งในช่วง สิบ นาทีแรกของเรื่องนะผมหากเปรียบเทียบกับเอ่อภาคซู 0079 นี่หรือคือ Mobile Suit Gundam ภาคแรกนะผมในช่วง สิบ นาทีแรกนี่อาบูโรยังไม่ได้แตะกันดั้มเลยนะซึ่ง สิบ นาทีแรกของทาง heero yuy นะผมถือว่าหวือหวาเป็นอย่างมากเพราะว่าพี่แกนะครับผมได้จมทะเลไปตั้งแต่ สิบ นาทีแรกเลยหลังจากที่ฮีโร่ได้ตกลงสู่ทะเลแล้วผมเขานั้นก็ได้ถูกคลื่นซัดนะผมขึ้นสู่ชายฝั่งแล้วก็ได้พบกับทางลิลีน่าโดเรียนนะครับผมหญิงสาวที่จะผูกพันกับเขาในแง่โชคชะตาซึ่งฉากนี้ครับผมราวกับนิยายรักเลยก็ว่าได้ที่เจ้าหญิงเนี่ยผมได้ทำการช่วยอัศวินที่หลงทางเพราะกับถอดหมวกของเขานะผมเผยเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของฮีโร่แต่ทันทีที่ฮีโร่ฟื้นขึ้นมานะผมแทนที่จะตกหลุมรักเจ้าหญิงพี่แกนะผมได้ทำการแสดงสปิริตของตัวเองนะครับผมโดยตัดสินใจได้ทำการกดระเบิดพลีชีพตัวเองแต่ก็ปรากฏว่าระบบระเบิดแล้วผมเกิดเปียกน้ำขึ้นมาทำให้มันนั้นทำงานขัดข้องเมื่อเห็นดังนั้นเองก็ผมพี่แกนั้นจะทำการขโมยรถพยาบาลนะผมและหลบหนีไปแต่ที่น่าอนาถใจไปกว่านั้นนะผมก็คือว่า heero yuy นี้นะถ้าเปรียบเทียบนะครับผมกับนักบินกันดั้มอีกสี่คนที่เหลือที่ได้ลงมายังโลกนี้พี่แกถือว่าเปิดตัวได้น่าอนาถที่สุดในบรรดาทั้งสี่คนเลยก็ว่าได้ต่อมานะครับผมฮีโร่นั้นก็ได้ย้ายไปในโรงเรียนนะครับผมที่เป็นโรงเรียนทางลีลีน่าก็ได้สารภาพรักกับทางลีลีน่านะผมด้วยประโยชน์ในตำนานที่ว่าฉันจะฆ่าเธออ่ะพูดถึงฮีโร่พอแล้วครับผมเรามาพูดถึง Wing Gundam หุ่นตัวเอกที่ได้เปิดตัวย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผม Wing Gundam ได้จมทะเลไปแล้วชีวิตของ Wing Gundam ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องครับผมเพราะว่าในตอนที่สองนี้ดูโอแม็กซ์เวลนะผมนักบินของกันดั้มเดซไซก็ได้เห็น Wing Gundam นะผมที่กำลังจมทะเลอยู่นั่นเองจึงตัดสินใจที่จะไปทำการเก็บนะผมเป็นอะไหล่สำรองนั่นเองฮีโร่ในฐานะทหารรับจ้างมืออาชีพนะครับผมจึงตัดสินใจที่ทำการทำลาย Wing Gundam เพื่อปกปิด Operation Meteor โดยการยิงตอร์ปิโดนะผมใส่ทางเดซไซที่กำลังเก็บกู้ Wing Gundam นั้นขึ้นมาซึ่งก็ปรากฏว่านะผมการยิงตอร์ปิโดในครั้งนี้ก็ทำให้เดซไซกับทาง Wing Gundam นะผมจมกันไปด้วยกันเลยพอมาพูดมาถึงตรงนี้นะครับผมสิ่งที่ Wing Gundam ควรจะระวังมากที่สุดแล้วก็คือนักบินของมันเองนั่นแหละครับชะตากรรมของ Wing Gundam ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ Operation Meteor นั้นได้ดำเนินไปสักพักหนึ่งนะครับผมแต่ปรากฏว่าภายหลังนะผม Operation นี้ก็ได้กลับล้มเหลวนั่นเองเพราะว่านักบินกันดั้มนะผมกลายเป็นตัวป่วนและไม่ทำงานกันเป็นทีมทำให้องค์กรออสผมสามารถฉวยโอกาสได้และต่อมานะผมที่จะปกป้องชาวอาณานิคมเหล่านักวิทยาศาสตร์นะผมจึงวางแผนที่จะยอมจำนนต่อออสแต่ว่าพวกเขานั้นจะไม่ยอมส่งกันดั้มให้และในที่สุดนะครับผมก็มาถึงฉากที่ทุกคนรอคอยนั่นคือฉากที่ฮีโร่นะผมทำการกดปุ่มระเบิดตัวเองเป็นการทำลาย Wing Gundam นะผมให้พังไปแบบเบ็ดเสร็จเลยซึ่งสิริอายุได้เพียงแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นนะครับผมซึ่งจุดที่ฮีโร่นะผมได้ทำการระเบิดตัวเองนี่นะมันกินเนื้อหาประมาณหนึ่งในห้าของเรื่องเท่านั้นเองนะพูดง่ายๆก็คือว่า Wing Gundam นี้เป็นหุ่นตัวเอกที่มีอายุสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้และในปัจจุบันนะผมแชมป์นี้ก็ยังไม่มีใครล้มได้แต่ Wing Gundam นะผมยังโชคร้ายอีกเช่นเคยนะเพราะว่าหลังจากที่ทางฮีโร่นะผมได้ทำการระเบิด Wing Gundam ไปแล้วก็ได้ถูกเซตเมอร์ฟิตนะครับผมแอบเก็บชิ้นส่วนของทาง Wing Gundam ที่ได้ถูกระเบิดไปนั้นไปทำการซ่อมแซมใหม่เพื่อที่จะดวลกับฮีโร่และที่น่าอนาถไปกว่านั้นนะผมก็คือว่าเซนั้นอุตส่าห์สร้าง Wing Gundam นะผมขึ้นมาใหม่ให้ทางฮีโร่ได้แล้วปรากฏว่าในยานที่พี่แกนะผมจะดวลกับเซตจริงๆนี่ฮีโร่นะผมดันใช้กันดั้มเฮฟวี่อาร์มเฉยเลยและหลังจากนั้นนะครับผมอิทธิพลของทางออสนั้นเริ่มจะขยายอิทธิพลไปสู่อวกาศมากยิ่งขึ้นฮีโร่นะผมจะได้ทำการขึ้นยานไปอวกาศนะครับผมและทิ้ง Wing Gundam ที่ซ่อมเสร็จไว้เอาไว้ที่โลกและเรื่องราวที่ Wing Gundam จะกลายเป็นตัวหลักในกันดั้มวิงเนี่ยผมก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้แม้ว่าหลังจากนี้ผมมันน่าจะมีอยู่ประปรายนะผมที่ฮีโร่นั้นได้กลับไปใช้ Wing Gundam บ้างแต่ว่าบทบาทของมันนะผมก็ดูไม่เด่นสักเท่าไหร่และเนื้อเรื่องนะผมก็ได้ดำเนินมาถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่นักบินกันดั้มทั้งห้าคนนะผมได้รวมตัวกันเพื่อเผชิญหน้ากับทางมิเลโดพีซคาร์และรวมไปถึงทางเทสคุชินาดากลายเป็นสงครามสามฝ่ายนั่นเองครับผม ซึ่ง Wing Gundam นะผมก็ได้ถูกทิ้งร้างไว้ที่โลก และดูเหมือนกับว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะผม แต่ในช่วงไคลแม็กซ์ของสงครามนะผมทางเทรสคุชินาดานะก็ได้ทำการขับทอกิสสองซึ่งเขานะผมก็กำลังจะถูกยิงโดยปืนใหญ่ของยานไรบ้านะผมแต่ทางเลดี้อันนะครับผมหญิงสาวจิตไม่ปกติของทางเทรสนั้นก็ได้ทำการขับ Wing Gundam นะผมที่ไม่รู้โผล่มาจากไหนทำการพุ่งเข้าชนใส่ทางทอกิสสองนะผมของทางเทรสสามารถช่วยทางเทรสนะครับผมรอดจากปืนใหญ่ไรบ้ามาได้ แต่มันก็ส่งผลทำให้ผมทำให้ Wing Gundam นั้นได้พังไปด้วยเช่นเดียวกันส่ง Wing Gundam ไปสู่ยมโลกอีกครั้งหนึ่งแต่ Wing Gundam ที่ได้โดนยิงด้วยปืนใหญ่ไรบ้าไปนี่ครับผมดูเหมือนกับว่ามันนั้นจะไม่ได้สลายหายไปอย่างถาวรนะยังเหลือเศษซากให้เป็นอนุสรณ์อยู่ครึ่งตัวและทางเลดี้อันนะผมที่ช่วยเทรสเอาไว้ก็ได้รอดชีวิตมาอย่างปาฏิหาริย์แต่สภาพของ Wing Gundam ณตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่หัวกับลำตัวเท่านั้นนะครับผมและจะไม่มีส่วนในศึกสงครามใหญ่อีกเลย ก็เป็นอันจบชีวิตในฐานะกันดั้มตัวเอกนะผมด้วยการถูกทิ้งร้างไว้ในอวกาศพูดได้เลยครับผมว่าถ้าเกิด Wing Gundam มันมีจิตวิญญาณนี่คงต้องชูนิ้วกลางให้แก่นักขับของมันเองอย่างแน่นอน ซึ่งเอาเข้าจริงนะผมการที่กันดั้มจะเปิดมาในตอนแรกนี่แล้วก็ได้เสียตำแหน่งหุ่นตัวเอกไปนะครับผมมันก็มีอยู่เยอะแยะไปอย่างสไตร์กันดั้มนะผมใน Gundam Seed นี่ในภายหลังนะผมคีรานะก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็น Freedom หรือเอ็กเซียนะผมในภายหลังก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นดับเบิลโอซึ่งโดยส่วนใหญ่นะผมหุ่นที่สองของตัวเอกนี่มันจะเด่นกว่าตัวแรกอยู่แล้วครับแต่ว่าหุ่นในบรรดาหุ่นตัวแรกของพระเอกต่างๆในกันดั้มนี่มันก็ไม่มีหุ่นตัวไหนนะที่มันมีชะตากรรมแย่เท่ากับ Wing Gundam อีกแล้ว แต่เอาเข้าจริงนะผมในกันดั้มวิงนี่หุ่นที่มีชะตากรรมอันโหดร้ายอีกตัวหนึ่งนะผมก็คือ Wing Zero นั่นเองเออโดยตอนแรกนี่กันดั้มทั้งห้าตัวในกันดั้มวิงนะผมอันที่จริงดีไซน์มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะแล้วมันนั้นก็ถือว่าเป็นกันดั้มนะผมที่ได้พัฒนามาจาก Wing Zero กันดั้มซึ่งบทในภายหลังนะผมตัวเอกอย่างฮีโร่นั้นจะใช้ Wing Zero เสียมากกว่านะเพราะว่าบทบาทของมันนั้นก็เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและบทบาทก็มากกว่า แล้วก็ได้กลายเป็นตัวแทนของซีรีส์นะครับผมแต่ยังไรเสียก็ตามนะ Wing Zero มันก็มีชะตากรรมอนาถเช่นเดียวกันนะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยทางบันไดนะผมได้ทำการออกภาคเอเลสวอสมาซึ่งหุ่นดีไซน์หุ่นทั้ง ห้า ตัวนะผมได้อัปเกรดให้มันดูเท่ขึ้นทั้งเดสไซเฮลที่ได้ชุดเกราะเท่ขึ้นกันดั้มเฮฟวี่อาร์มใครที่มีพลังการยิงมากยิ่งขึ้น และรวมไปถึงแซนด็อกใครและยิ่งไปกว่านั้นผมนั่นก็คือ Wing Zero Custom นั่นเองที่มีปีกเป็นนางฟ้าตะการตานะผมและกลายเป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์และทุกคนนะครับผมที่เคยเห็น Wing Zero ในภาคเอเลสวอสนี่ก็เกิดกลายเป็นภาพจำนะครับผมว่าหุ่น Wing Zero ในกันดั้มวิงเนี่ยหน้าตามันจะมีปีกเว้ยเออทำให้ยอดขายของ Wing Zero Custom เอเลสวอสนะครับผมยอดขายโมเดลนี่แซงหน้า Wing Zero ภาคทีวีซีรีส์ไปเลยครับผมและดีไซน์ของกันดั้มวิงในฉบับทีวีซีรีส์เนี่ยก็ได้ถูกลืมเลือน พูดง่ายๆก็คือว่าชะตากรรมของ Wing Gundam และ Wing Zero นี่หุ่นตัวเอกทั้งสองตัวนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีชะตากรรมอนาถไม่แพ้กันเลยนะ ตัวหนึ่งซวยในจออีกตัวหนึ่งซวยนอกจอ แต่ว่า Wing Gundam กับ Wing Zero นะครับผมก็อย่าเพิ่งเสียใจไป เพราะว่าถึงแม้ว่ากันดั้ม Wing Zero Custom นะผมมันน่าจะกลายเป็นภาพจำของซีรีส์ไปแล้วนะ แต่ว่าบทบาทในเอเลสวอนี่พี่แกก็อนาถเช่นเดียวกันนะเออพูดง่ายๆก็คือว่าหุ่นที่ขับโดย heero yuy นี่มันอนาถหมดเลยนะและในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับผมมันนั้นก็ได้มีวาระครบรอบ สามสิบ ปีกันดั้มวิงนะมันนั่นก็อาจจะเป็นโอกาสนะผมที่จะทำให้ Wing Gundam นั้นน่ะทำการฟื้นตัวกลับมาก็เป็นได้
แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เห็นแค่พี่แกไป collab กับ Overwatch และโค้ดกีอัตเท่านั้นนะ
ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ
We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.